จังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานเคาท์ดาวน์ 2025 โดยมีการจัดแสดงคอนเสิร์ตพร้อมด้วยพลุที่ร่วมเฉลิมฉลองนะครับ ซึ่งก็มีประชาชนหลายพันคนที่ร่วมเคาท์ดาวน์ก้าวเข้าสู่ปี 2568 ครับ ที่บริเวณลานจอดรถศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการจัดงานเคาท์ดาวน์ 2025 โดยนายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมด้วยนางรุ่งทิพย์บุกขุนทศผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาจำนวนหลายพันคนที่เดินทางมาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันในครั้งนี้ โดยจังหวัดนครราชสีมาได้เริ่มจัดงานเคาท์ดาวน์ 2025 ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2568 ซึ่งมีการเชิญศิลปินและก็นักร้องชื่อดังมาร่วมสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวโคราช โดยในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เป็นคิวของวงสครับที่มาร่วมเคาท์ดาวน์ไปพร้อมๆกับประชาชนชาวโคราชนะครับ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวจะได้พบสวนดอกไม้ไฟและต้นคริสต์มาสยักษ์สูงกว่า 20 เมตร แล้วก็มีเครื่องเล่นสวนสนุกขนาดยักษ์จำนวน 9 เครื่องเล่นด้วยกัน รวมไปถึงยังมีร้านค้าร้านอาหารชื่อดังนะครับจากโลกโซเชียลนะครับได้มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวภายในงานอีกด้วยครับ ที่บริเวณลานด้านหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์โคราชก็ได้มีการจัดคอนเสิร์ตเดอะมอลล์โคราชเคาท์ดาวน์ 2025 โดยการจัดงานมีขึ้นด้วยกัน 2 วัน ในระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยได้มีการนำศิลปินนักร้องชื่อดังอย่างวงบูมบูมแคสพร้อมด้วยวงนอสมาร่วมสร้างความสุขให้กับผู้ที่เดินทางมาร่วมเคาท์ดาวน์ที่เดอะมอลล์โคราช นอกจากนี้ยังได้มีการแสดงพลุในช่วงก้าวเข้าสู่ปี 2025 ด้วยครับ